สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ตอนนี้ถึงหน้างานแล้วครับ
คิดถึงจังเลยไม่ได้เจอหนึ่งวัน
เอาเอาเอาถือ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 เรามาคุยเรื่องธุรกิจกัน
เราก็มาคุยเรื่องธุรกิจกัน
มามาเราเอาเอาของเราก่อนนะ อันนี้หน้าเวที
เป็นเกาะกลางน้ำครับ
ค่อยกระเจ็บที่เขาบอกวดค่อยกระเจ็บ เอฟ ซี พลังเงียบ ห้าหมื่นรวมกันห้าหมื่น
ของคุณนั้นคนนี้คนนี้คนนั้นให้มา เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยว
แทบช็อก
สวัสดีครับ
เกือบได้ ห้าบาทห้าบาท ยี่สิบบาทลูก
จอดใกล้ครับวันนี้ เวทีอยู่ฝั่งบุญครับโอ้ แนมเห็นอยู่ใกล้ๆครับ เวที ครับ แนมเห็นอยู่ใกล้ๆครับ
สามสี่อ่ะ ใกล้ๆ
เดี๋ยวเดียวเบิดบ่
เหมือน นั้นหอบเดียว
อืม เดี๋ยวไปพร้อมกัน มันนี้ย่างใกล้ครับ จอดรถใกล้เลยมัน
ความรักเราพร้อมเมื่อตอนลมหนาว
เอาเอาไปนวดด้วย แม่เอาโทรศัพท์ป้าแตมถึงแจ้ง
มาถือสลับ
ได้ครับเดี๋ยวรถเข้าเดี๋ยว
รถเข้านะครับเนาะเอาแจ้งๆเดี๋ยวจะได้เห็นหน้าชัดๆ ครับ
ครับไปแจ้งรถ
เอาสว่างสว่าง
จะไปยืมเหมือนแล้วไปเห็น
รถกำลังจะเข้า
เอาเห็นตาพัก
ครับ ใครจะถ่ายขอขออนุญาตแจ้งเลยนะครับ เดี๋ยวไปแจ้งเลยเดี๋ยวรถจะเข้าพอดี
โอเคค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ พี่หมอนอิง จาก เอฟ ซี คนคน ห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทเดี๋ยวเราโอนให้
หลบรถค่ะหลบรถค่ะหลบรถค่ะ หลบรถเด้อจ้าเด้อหลบรถเด้อ
แจ้งเลยครับพี่แจ้งเลย
อย่าตัวได้ได้ครับ
เลขสามสี่อยู่หนึ่งมือก็เป็นเจ็ดสองได้
บวกกันเอาต้นกันไปพี่หมอน
ก็เงินอยู่ที่ตะวัน
เป็นแค่หางเฉย
เห็นอยู่ดิ
มีหาง เอ้ย เท่าไหร่ มันอยากหา กับของคนนั้นอีกหมื่นหนึ่ง กับของแม่ลำไย เอาหลังไปที่บ่ได้แสดงอยู่กลางน้ำเลย ผู้ใดเต้นแง่ก็ลงน้ำเลยเลย
เอาสาเลยเสีย
จ้ะ
เปื่อยเลย
น้ำล้อมรอบเลย ร้อน
กลางน้ำ
มาถือของไป เอารถอยู่บักลงเนาะ เชิญเชิญเชิญ
ปฏิยางไปเอารถอยู่
ไม่หน่อยไม่เสียบ้างก็ได้
เสือมีมาอยู่จ้า แต่ว่าเอาของไปบ่ได้เลยค่ะ ขายแต่ตรงนี้แหละค่ะ
ได้ครับ
พี่แอลมีจ้ะ เอาสียังจ้า
สีอะไรบ้าง
เบอร์ยังคะ เอ็กซ์ แอล
ดำเขียวม่วงพ่อสีอะไรจ๊ะ
สีม่วงก็เลยครับ ตัวที่บาท
ตัวละสี่ร้อยจ้า ให้น้องเส้นมาจ้ะ
เห็นอยู่ที่เมื่อนเมื่อสามสี่แต่ว่าเด็กเจ็ดสอง เบิกยงบ่ได้ซื้อ ที่หาเส้นไหนก่อนไหม
หายอีกแล้ว โอ้หายอยู่เบิดปี
เมจิกบ่
นี่นี่กระเป๋าเครื่องสำอางนี่เปิดมีอยู่อันนึง
เอาในอันเฮ็ดมาไล่ง่ายกว่า
เออเครื่องกระเป๋าเครื่องสำอาง
ครับสวัสดีครับ
อะไรเนี่ยผมซอย
อย่าเฮ็ดเสียดุเลยแม่ มันไปใส่
รัฐบาลเลยบอก
มาแต่บ้านเลย
เอาบ้านก่อน
แม่นเข้าบ้าน
ออกมาได้วงไป
บ่ายสามครึ่งๆมั้ง
เอาข้าวเดียวเลยเนาะ สองร้อยกิโล
พี่มอนเอาแต่ของเบาๆไปเพราะมันจะต้องอันนั้นเนาะ
โอ้คนละอันคนละอัน
เอาตัวนี้มานี่
เดี๋ยวตีหัวพะเยาติเลย
เอาตัวนี้มานี่กระเป๋ามานี่กัน
มือนี้มือนี้คือโศกแต่อันนี้ปะ มือนี้คือโศกแต่อันนี้ปะ
เกาะกลางน้ำครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกหมองทุกบอลครับ แล้วพอกันใหม่
ลองระบรถ
คลิปหน้าล็อกแล้ว ล็อกแล้ว
น้ำน้ำอะไรที่นี่
แล้วข้างหลังมีห้องน้ำด้วยจ้ะ